สวัสดีครับทุกคน ไม่รู้ว่าใครจะดูคลิปนี้อยู่ไหมนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เพิ่ง ล็อกเอาออกจากรายวิชา เป็นวิชา Crisis Communication นะครับ ที่สอนโดยอาจารย์ทาง คณะนิเทศศาสตร์นะครับ จุฬา ผ่านทาง CU Mooc นะครับ โดยรองศาสตราจารย์ดร.สมิธ บุญชุติมานะครับ ก็ถือว่า เนื้อหาก็ เหมาะกับ ในยุคศตวรรษที่ 21 นี้นะครับ ที่ เรากำลังเผชิญกับวิกฤต ซึ่งมันจะมี ส่งผลกระทบต่อ ทั้งตัวประชาชนเองแล้วก็ องค์กรนะครับที่ทำธุรกิจอยู่ ก็เนื้อหาก็ จะเป็นเกี่ยวกับ การสื่อสาร ในภาวะวิกฤตก็จะมีเรื่องการจัดการกับความขัดแย้งต่างๆนะครับ ซึ่ง อาจารย์นะครับก็ได้แบ่งเนื้อหาออกทั้งหมด 15 บท ซึ่งตอนนี้ผมเรียนไป อยู่ทั้งหมด ถึงบทที่ 8 นะครับ ก็คาดว่าอีกประมาณ 3 ถึง 4 วันเนี่ยแหละ คิดว่าจะเรียนจบ ถึงบทที่ 15 เพราะว่ารู้สึกว่ารายละเอียดของเนื้อหาจะค่อนข้างจะเยอะหน่อย มันจะต้องมีทริคที่ต้อง จดจำแล้วก็นำมาใช้นะครับ ซึ่ง ในเนื้อหาถ้าจะพูดถึงนะครับใน 8 บทที่เรียนมานะครับ ก็ มันเป็น แนวทางที่ดีนะครับในการนำมาใช้งานกับ ถ้าเป็นองค์กรภาครัฐผมว่าน่าจะลองเข้าไปฟังดูนะครับ ซึ่ง หรือว่าไปหาเนื้อหาในทาง Google ก็ได้นะครับ ในหัวข้อที่เกี่ยวกับการสื่อสารในภาวะวิกฤต ซึ่งจะเป็นเรื่อง ความขัดแย้งต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับพนักงานในองค์กร เขาจะเป็นเทคนิค ในการสื่อสาร ทำให้พนักงานมีความเข้าใจกัน หรืออาจจะเป็นในบท ก็จะมีเรื่องของหรืออาจจะใช้ของ เขาเรียกว่า mediator นะครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่ 3 ซึ่งจะเข้ามาไกล่เกลี่ย คือ ในเทคนิคของ mediator ก็คือจะต้องได้รับความไว้วางใจจากทั้งสองฝ่าย ก็คือที่ได้รับมาไกล่เกลี่ยก็จะต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ก็เนื้อหา จะอยู่ในเนื้อหาบทที่ 3 ซึ่งเป็นแนวทางที่ใช้ในการ จัดการกับความขัดแย้งนะครับ ก็จะมีพูดถึงเรื่องของ win loss win win อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ก็คือเป็นกลยุทธ์ที่ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือจะเป็นเรื่องกลยุทธ์ ก็คือที่เพิ่งเรียนไปล่าสุดเลยในบทที่ 8 นะครับ เป็นขั้นตอนในการบริหารประเด็น ก็คือเขาจะพูดถึง กลยุทธ์ทั้ง 6 กลยุทธ์ที่จะใช้ในการจัดการกับ Crisis นะครับ Crisis Communication ก็คือจะมี 1 ก็คือการนิ่งเฉย 2. การปฏิเสธนะครับ 3. การขอโทษ 4. การแก้ไขความผิดพลาด 5. การชดเชย และ 6. การดำเนินการของกฎหมาย ซึ่ง ในบทที่ 8 ก็จะพูดถึง Crisis Plan ด้วยนะครับ คือการทำ Crisis Mapping ซึ่งเนื้อหาก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันที่เรียนมานะครับ ถ้าเนื้อหาของ Crisis Communication นะครับเขาจะบอกว่าประเภทในบทที่ 2 ก็ไม่ใช่ บทที่ 6 นะครับ จะพูดถึงประเภทของวิกฤต ก็คือจะมีเขาจะ จำแนกออกเป็น 3 ประเภท ก็คือต่ำกลางสูงนะครับ ต่ำก็คืออย่างเช่นพวก ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมทาง น้ำท่วม อะไรเนี่ย ข่าวลือให้ร้าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ เป็นวิกฤตที่เขาประเมินให้อยู่ในระดับต่ำและระดับกลางก็พวกอุบัติเหตุ การชุมนุมที่ทำให้ แพทย์ทำงานได้ยากลำบากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เทคนิค ก็จะเป็นเทคนิคทางเครื่องมือที่จะพูดถึงในระดับกลาง แล้วก็ระดับสูงจะบอกว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย การปลอมแปลงเอกสาร เขาก็จะดู เขาจะแบ่งประเภทเป็นประมาณนี้ ก็คือ ที่จดมาก็คือเนื้อหาสารแบบ adjusting และ instructing นะครับ ก็ไปลองไป search ดูว่ามันคืออะไร เกี่ยวกับ crisis ในบทที่ 7 เขาจะพูดถึงระยะการสื่อสารวิกฤต ก็คือจะมีอยู่ 3 ระยะด้วยกัน จะมีระยะของการเตรียมความพร้อม ก็คือวิกฤตนั้นยังไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ การ ตอบสนองก็คือสามารถวิเคราะห์และประมวลผลได้ แล้วก็ในขั้นตอนที่ 3 ก็คือการ ฟื้นฟูนะครับ ในบทที่ 7 เขาจะพูดถึงการมอนิเตอร์ ข่าวด้วยนะครับมอนิเตอร์ข่าวก็คือจะให้เราไปมอนิเตอร์เขาจะมอนิเตอร์ทางทีวีวิทยุ สื่อวิชาการ แล้วก็อาจจะเป็นทาง TikTok นะครับ แล้วก็ บทที่ 7 เขาบอกว่าสื่อที่มีความ น่าเชื่อถือมากที่สุด ก็จะเป็นสื่อของทางวิชาการ ก็จะเป็นสื่อวิชาการนะครับเขาบอกว่ามีความน่าเชื่อถือที่สุด ของในระดับสื่อนะครับ ที่พูดมาทั้งหมด วิกฤตคืออะไร วิกฤตก็น่าจะเป็น ความขัดแย้ง ที่เกิดขึ้น อย่างเช่นความขัดแย้งระหว่างนายกกับนายข ซึ่งเกิดจากอะไร เกิดจากความแตกต่าง ของความคิดทางความคิดนะครับ ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้น ทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือจะเป็นนะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดผลกระทบด้านลบกับองค์กรนะครับ ต่อองค์กรก็จะเรียกว่าเป็นวิกฤตเหมือนกัน โอเค ก็จะมาอัปเดตก็ ประมาณนี้ยังเรียนไม่จบเลย ก็เดี๋ยวจะต้องนั่งเรียนต่อประมาณ 3 วัน 4 วัน ก็ เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับ เกี่ยวกับการสื่อสารในภาวะวิกฤตน่าจะใช้ได้กับ ผู้นำองค์กร พนักงานบริษัท แล้วก็หรือบุคคลที่มีความ สนใจอยากจะรู้เรื่องของการสื่อสารในภาวะวิกฤต ก็คือน่าจะเป็นเทคนิคในการนำมา ปรับใช้ในการทำงานได้นะครับ ก็ถือว่า ลองดูไปลองไปศึกษาดู ผมก็ต้องเรียนอีก ประมาณ 5 บท 4 ประมาณไม่ใช่ 5 บทสิ 7 อีก 7 บท อีก 7 บทก็น่าจะเข้าใจเนื้อหาแบบต้องจด สรุปย่อใหม่ทีหนึ่งว่าเขาพูดถึงอะไรบ้างในแต่ละบท แล้วก็ ในของ CU Mooc เขาก็จะให้ทำการทดสอบด้วยนะครับ ในแล้วจะมีแบบทดสอบระหว่างเรียน ก็คือเรียนจบบทที่ 1 บทที่ 2 แต่จบแต่ละบทก็คือจะมีการให้ทำแบบทดสอบในแต่ละบทนะครับ แล้วก็จะไปทำ คือก่อนเรียนเขาจะมีให้ทำเป็นข้อสอบ pre-test ก่อน แล้วก็หลังเรียนจบทั้ง 15 บท ก็ต้องทำ ข้อสอบ post-test ด้วยนะครับ ก็คือก็จะมาวัดระดับ ของเราดูว่าเราจะได้กี่คะแนน ก็คือ ผ่านหรือไม่ผ่านก็ไม่ว่ากัน ก็ ขอให้ได้รู้เนื้อหาของ การสื่อสารในภาวะวิกฤตก่อนนะครับ ก็คือเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการ ศึกษาผ่านทาง CU Mooc นะครับ ก็คือสามารถนำมาต่อยอดแหละ คือผมจบ Marketing มาก็จริง แต่ว่าในยุคสมัยที่มันมีการ เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วก็คือ เราจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็คือไม่หยุดนิ่งที่จะ หาความรู้ใหม่ๆ มาต่อยอดกับ Marketing ซึ่ง Marketing ผมเรียนจบมาก็หลายปีแล้ว แต่ว่า มันก็จะมีเนื้อหาที่เราก็ลืมไปบ้างแล้ว หรือว่ามันจะอาจจะมีอัปเดตใหม่ๆของ Marketing แล้วก็เป็นอาจจะมีหลักสูตรใหม่ที่ผมอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็ มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแหละว่า เราอยากจะเรียนวิชาอะไรเพิ่ม แล้ว สิ่งที่ได้นั้นจะเอามาทำอะไรต่อยอดได้นะครับในการเรียน ซึ่ง มันก็ในยุคนี้ก็ถือว่าในศตวรรษที่ 21 เขาก็มี หลายช่องทางนะครับ ที่ทำให้เราได้ความรู้เพิ่มเติม จะเป็นในการ ค้นหาทาง ผมเป็นเทคนิคของตัวเองเนาะก็คือทาง YouTube ก็สามารถเขาจะมีสอน ทาง YouTube ก็มี หรือว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราเรียนออนไลน์นะครับ ก็ สามารถไป ดูที่ บอกเลยแล้วกันไทย Mooc ก็คือจะมีเนื้อหาเยอะมาก อัปเดตล่าสุดก็คือที่ผมไปดู ก็จะมีสอนทั้งหมด 500 กว่า รายวิชานะครับ แต่ละรายวิชาก็มีแต่มหาลัยที่ดีๆทั้งนั้นที่เข้ามาสอน ก็ ผมก็เรียนจบไปหลายวิชาแล้วเหมือนกันนะครับ อีกช่องทางหนึ่งขอแนะนำสำหรับคนที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็คือ จะเป็นของ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็คือ CMU Mooc ผมก็เข้าไปเรียน จบไป 1 หลักสูตร แต่ไม่ขอบอกว่าวิชาอะไร ตอนนี้ก็กำลังจะศึกษาเพิ่มก็ซึ่งหน้าเว็บของ CMU Mooc ก็สวยครับ สวย ขอชื่นชมว่า ระบบเขาสวย แล้วก็การทำคลิปวิดีโอก็น่าติดตามนะครับ ซึ่งเป็นมหาลัยในดวงใจอีกหนึ่งมหาลัยที่ผมอยากจะเรียนนะครับ ผมจบที่ขอนแก่น แต่ว่าก็มีความฝันอยากจะเรียนที่ม.เชียงใหม่เหมือนกันอีกเป็นหนึ่งมหาลัยนะครับ ก็คือต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับ ให้ ได้แบบได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งจะนำไปต่อยอดในอนาคตข้างหน้าได้ในมันจะเป็นในการใช้ชีวิต หรือจะเป็นอนาคตในการทำงาน การแบบ นำไป บอกต่อเนี่ยหรือที่กำลังอัดคลิปวิดีโอเนี่ยคือเป็นการมาบอกต่อ ให้เพื่อนๆที่สนใจจะศึกษาลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ ก็ สู้กันต่อผมก็ต้องไปเรียนต่ออีกหลาย หลายเนื้อหาที่ตอนนี้ สนใจอยากจะเรียนเหมือนกัน โอเค วันนี้ มาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับ เรื่องการเรียนเพิ่มเติมทางช่องทางออนไลน์ ซึ่งใครต้องการต่อยอดความรู้ก็ ลองไปเรียนดูนะครับ ก็ตอนนี้ที่ผมมาแนะนำก็คือจะเป็นของ CU Mooc Thai Mooc แล้วก็ CMU Mooc นะครับ ก็ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปนี้นะครับ ไปครับ บ๊ายบายครับ